Như thế trong em có
จากที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาและดันกันเข้ามา งั้นแอดจัดให้ตามคำขอ
Giây phút em gặp anh là em biết em
จู่ๆเราลองลบเวียดนามเล่นๆดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออาเซียนและโลกใบนี้บ้าง จะได้รู้กันไปเลยว่าเวียดนามเนี่ยมันสำคัญต่อโลกแค่ไหน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวียดนามหายไป สิ่งแรกเลยที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือทะเลขนาดใหญ่ในอาเซียน และพื้นที่โลกก็จะหายไปกว่า 331,212 ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็น 0.2% ของพื้นที่โลกทั้งหมด ซึ่งเวียดนามมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่
67
ของโลกใบนี้ และมันก็จะส่งผลดีต่อประเทศแลนด์ล็อกอย่างประเทศลาว สปป.ลาวก็จะเป็นประเทศที่มีทะเลและมีความยาวชายฝั่งมากกว่า 2,130 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นชายฝั่งที่ยาวสุดๆ แน่นอนว่าทางการลาวคงต้องเพิ่มกองกำลังรักษาชายฝั่ง เพราะว่าบริเวณนั้นมันมีพี่ใหญ่เฝ้าที่จะคุมพื้นที่อยู่ ส่วนประเทศจีนในทางตอนใต้ก็จะมีความยาวทางชายฝั่งทะเลเพิ่มขึ้นเป็น 1,280 กิโลเมตร และกัมพูชาก็จะมีความยาวทางทะเลเพิ่มขึ้นกว่า 1,222 กิโลเมตร และประชากรเวียดนามกว่า 101 ล้านคน หรือคิดเป็น 1.24% ของประชากรโลกก็จะหายไปด้วย ซึ่งปัจจุบันโลกใบนี้มีประชากรกว่า 8,119 ล้านคน เมื่อเวียดนามหายไป ประชากรโลกก็จะเหลือแค่ 8,018 ล้านคน แหม่มันก็ฟังดูแล้วเยอะเหมือนเดิมนะครับเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวียดนามหายไป โดยการหายไปของเวียดนามจะส่งผลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ซึ่งจะสูญเสียประเทศที่มีบทบาทในการรักษาสมดุลระหว่างประเทศ เช่น จีน สหรัฐอเมริกา และเกาหลีเหนือ ถ้าหากย้อนไปในปี 2019 ประเทศเวียดนามได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมสุดยอดสหรัฐอเมริกาและเกาหลีเหนือครั้งที่ 2 หรือ Trump Kim Summit 2.0 และเวียดนามยังมีกองกำลังอำนาจในทางทหารที่ช่วยคุมอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้ ซึ่งก็จะรักษาเสถียรภาพในบริเวณนั้น ถ้าให้พูดตามตรงนั้นก็คือ ถ้าหากอำนาจทางทหารของเวียดนามอ่อนแอ ทะเลจีนใต้ก็น่าจะโดนรุกรานได้ง่าย ซึ่งปัจจุบันกองทัพของเวียดนามนั้นอยู่ในอันดับที่ 22 ของโลกใบนี้ และปัจจุบันประเทศที่มีเรือดำน้ำมากที่สุดในอาเซียนก็คือเวียดนามนี่แหละ ซึ่งก็มีมากถึง 6 ลำ สาเหตุที่ทำให้เวียดนามต้องมีเรือดำน้ำมากขนาดนี้นั่นก็คือ เจ้าเรือดำน้ำนี่แหละมีบทบาทในการเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลในทะเลจีนใต้ และเสริมศักยภาพในการป้องกันประเทศ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวียดนามหายไป ประเทศที่ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์1ใน 5 ก็จะหายไปด้วย โดยปัจจุบันมีพรรคคอมมิวนิสต์ที่ได้อำนาจปกครองประกอบไปด้วย 5 ประเทศ คือจีน คิวบา เกาหลีเหนือ สปป.ลาว และเวียดนาม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวียดนามหายไป ปัจจุบันนั้นประเทศเวียดนามมีบทบาทสำคัญในการผลิตสินค้าราคาถูกและมีคุณภาพ โดยเฉพาะเสื้อผ้ารองเท้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากว่าการผลิตที่เวียดนามมีต้นทุนที่ต่ำ ปัจจุบันเวียดนามเป็นฐานทัพการผลิตสำคัญหลายๆบริษัททั่วโลก เช่น เพื่อนๆคนไหนที่ใช้มือถือของซัมซุงอยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะผลิตที่เวียดนาม และซัมซุงเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนขนาดใหญ่ของประเทศเวียดนาม ใครคนไหนที่ใช้ทีวีของ LG หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของ LG LG ก็มีโรงงานผลิตขนาดใหญ่ที่เวียดนาม คุณ คุณ และคุณคนไหนที่ใช้รองเท้าของ Nike Adidas ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากฐานการผลิตที่ประเทศเวียดนาม หรือแม้แต่อุปกรณ์บางชิ้นบางอย่างของ Apple Intel Sony Panasonic ส่วนใหญ่ก็จะผลิตที่เวียดนาม เรียกได้ว่าหนึ่งในสาเหตุที่ขับเคลื่อนประเทศเวียดนามก็มาจากการลงทุนของต่างชาติ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวียดนามหายไป ก็อย่าว่าแต่บริษัทต่างชาติเลย บริษัทของประเทศไทยไปลงทุนไปซื้อกิจการที่เวียดนามก็มีเยอะไม่เบา ยกตัวอย่างเช่น CP Group อุตสาหกรรมการเกษตร อาหารการค้าปลีก ร้านเซเว่น ร้านมินิบิ๊กซี ไทยเบเวอเรจ อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งบริษัทสัญชาติไทยก็ได้ซื้อบริษัทเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นเบียร์แบรนด์ 333 หรือไซง่อนเบียร์ในเวียดนาม เจ้าของคือคนไทย สยามซีเมนต์กรุ๊ป อุตสาหกรรมซีเมนต์ สิ่งก่อสร้าง เคมีภัณฑ์ อีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยก็ไปลงทุนที่เวียดนาม หรือแม้กระทั่งปตท.อุตสาหกรรมพลังงานปิโตรเคมี สถานีน้ำมันและโรงงานปิโตรเคมีของไทยก็ไปอยู่ที่เวียดนาม แม้กระทั่งเดอะมอลล์กรุ๊ปห้างสรรพสินค้าก็ไปเปิดตัวที่เวียดนาม เรียกได้ว่าปัจจุบันนั้นบริษัทไทยเข้าไปลงทุนที่เวียดนามมากกว่า100บริษัท ซึ่งถ้าหากไม่มีเวียดนามแล้วก็อย่างที่แอดบอกอาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของไทยและเศรษฐกิจโลก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเวียดนามหายไป กองทัพของเวียดนามนั้นเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ยาวนานซึ่งเวียดนามก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อสู้เอาชนะเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาไปได้อย่างเฉียวเฉียดจนอเมริกาต้องยอมแพ้ มิหนำซ้ำเวียดนามสามารถบุกยึดครองกัมพูชาได้อย่างสบายโดยเวียดนามได้ยึดครองกัมพูชาเป็นเวลากว่า 10 ปีปัจจุบันนั้นเวียดนามมีกองทัพประจำการมากกว่า 600,000 คนและยังมีกองกำลังสำรองมากกว่า 5 ล้านคนเรียกได้ว่าเขาเตรียมความพร้อมเสมอถ้าหากเจอชาติไหนมาลาวี จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวียดนามหายไป ถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้เวียดนามมาแรงแซงทางโค้ง GDP เศรษฐกิจของเวียดนามโตวันโตคืนที่สุดของอาเซียนถ้าหากจัดอันดับ GDP โลกปัจจุบันนั้นเวียดนามอยู่ในอันดับที่ 34 ฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ 33 สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ 32 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 27 ส่วนอินโดนีเซียนั้นอยู่ในอันดับที่ 16 ของโลกและถ้าหากโลกนี้ไม่มีเวียดนามอยู่แล้วเศรษฐกิจโลกก็จะหายไปด้วยกว่า 465.81 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรถ้าหากโลกนี้ไม่มีเวียดนามซึ่งคลิปนี้อาจจะเน้นไปในเรื่องของเศรษฐกิจการผลิตการลงทุนเพราะว่าเรื่องนี้เวียดนามเขามาแรงจริงๆก่อนจะจากกันไปอยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาให้สุดๆด้วยล่ะเผื่อๆคลิปหน้าอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ได้และก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอคอมเมนต์1คอมเมนต์2มาไวกันตลอดขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ